สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูพล่าเนื้อครับ ผมก็ได้ไปซื้อเนื้อวัวที่ตลาดมานะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ พ่อค้าเขาก็ได้ทำการหั่นกำลังพอดีเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะครับ พอดีพอดีนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมนะครับผม ก็จะมีพริกนะครับ ซอยได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นตะไคร้นะครับ ซอยได้เลยครับ ซอยให้บางๆเลยนะครับผมใบมะกรูดครับผม นำก้านข้างในออกด้วยนะครับ เอาแต่ใบนะครับผม แล้วก็มาซอยให้เล็กๆชิ้นบางๆเลยนะครับ หอมหัวแดงประมาณหกหัวนะครับผม ซอยได้เลยครับนี่ครับผมเรียบร้อยครับ ก็มีหอมแดงซอย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกซอยนะครับ ในการทำเมนูพล่าเนื้อวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการใส่แตงกวาลงไปด้วยนะครับผม ก็หั่นให้พอดีนะครับ ไม่ต้องบางจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเสียรสสัมผัสนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับผม ก็ได้ทำการเปิดแก๊สนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการใส่เนื้อวัวลงไปนะครับ เราจะทำการต้มเนื้อไม่ให้สุกมากนะครับทุกคนฮะ สุกให้พอดีนะครับผม เพื่อให้เนื้อวัวยังมีความสดไม่เหนียวจนเกินไปนะครับเทน้ำต้มเนื้อออกบ้างนะครับผมทุกคนครับ ไม่ต้องให้เยอะจนเกินไปนะครับ ให้แบบพอดีพอแห้งๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ต่อมาก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับผม ถ้าเป็นพริกป่นที่เราคั่วเองก็จะมีความหอมนะครับผม วันนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ก็ได้ทำการซื้อมาเลยนะครับ ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับใส่ผงนัวลงไปนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับผม บีบมะนาวใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ในการใช้มะนาววันนี้ผมก็ได้ใส่ไปประมาณสองลูกนะครับผม เวลาการปรุงนะครับ แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ความชอบของทุกคนนะฮะใส่ลงไปตามความชอบเลยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จก็ชิมด้วยนะครับผม ใส่ส่วนผสมลงไปเลยครับ ตอนนี้ก็มีความหอมขึ้นมามากเลยนะทุกคนนะครับ โคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะครับ สุดยอดเลยนะฮะทุกคน กลิ่นของสมุนไพรนี่ ขึ้นจมูกเข้าจมูกเลยนะฮะสุดยอดเลยนะครับ พอเครื่องปรุงและส่วนผสมเข้ากันดีนะครับก็ใส่แตงกวาลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่สาระแหน่ลงไปนะครับทุกคนครับ ก็คือเป็น สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในการทำพล่าเนื้อวันนี้นะครับ สมุนไพรต้องจัดเต็มนะฮะทุกคนครับ จะได้ความหอมความอร่อยความแซ่บแน่นอนเลยครับ นี่ครับผมหน้าตาพล่าเนื้อวันนี้นะครับโอ้โห สุดยอดนะฮะเนื้อแบบเด้งๆเลยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ